ดีค่ะพี่ไปวัน หนูขอมาสมัครงานในสตูพี่ไปได้ไหมคะ อะไร
หนูทำอะไรบ้างทำอะไรเป็นบ้าง
หนูร้องเพลงเป็น เล่นเปียโนเป็น ค่ะ
ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
เพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงของพี่ไปก็ได้
ดีคำนานๆเพิ่งแปะลิปสลอนแบงค์พันปึกปึกสักสันทำหน้าอ้อนๆเดี๋ยวพี่เชิญช้าเพื่อให้เราหนึ่งก็ตึงอ่ะทำแล้วพี่ไม่ต้องตึงฟิตฟิตเรือเรือปึงอ่ะดีออแล้วเพลงก็ถึงและเอ้ย
แล้วทำอะไรได้อีก หืมเต้นได้ไหมเต้น
เต้นไม่ได้
ไหนลองเต้นดูซิเริ่ม
เต้นไม่ได้
แบ็คพิงค์อ้าวเริ่ม
เต้นไม่เป็น
อ้าวร้องเพลงแบ็คพิงค์พร้อมเต้นไปด้วยเริ่ม
I bring a pilot, this a paper, this a paper, this a paper, กับกับกับจิจิจิโตไลโวโวโวจิจิจิโตไลอาอาอาจิซาเพจิซาเพจิซาเพกับกับกับจิจิโตไลโวโวจิจิโตไลอาอา
<laughs> แล้วทำอะไรอีกหนู
ไม่มีแล้วค่ะ
อือหนูวิ่งเร็วด้วยไม่ใช่เหรอ
วิ่งเร็วด้วย
อืม แล้วจะสมัครตำแหน่งอะไรคะเนี่ย
บอกเองได้ไหม
สมัครอะไรตำแหน่งอะไร
มาบอก
สมัครตำแหน่งอะไร หืม
สมัครตำแหน่ง FTJ สาวสวย
<laughs> หนู
ขอบคุณค่ะ
เอ้าโอเคโอเค